สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มทีมไต่แรงนะครับผมจะตึงแค่ไหนจะแบกทีมหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยนะครับผม Let's go คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สวย3 รุม 1ก็มาดิ ก็มาดิ
ขอบคุณนะ
โอ้โห สวย มาไงก่อนเฮ้ย สวย
ขอบคุณนะ
มาดี เรียบร้อย ได้มาอีกตัว โอ้โห มีอีกวะ แดงแป๊ด เรียบร้อย สวยพี่สวย ซ้ำก่อนเลยเพื่อน ค่อยชุบ
Quadra kill.
สวยสวยสวย
ขอบคุณนะ
สวยเพื่อนสวย ได้มา4คิวนะ ชิลเลยชิลเลยเกมนี้ชิลเลย ซ้ายมือมี1ตัวนะ ตัวขับรถมาเมื่อกี้แน่เลย ไม่น่าจะเห็นผมนะ สวย ได้มาอีก1คิว ด้านล่าง มีการอยู่ที่คลังแสงนะ โอ้โห เกือบตาย ใจเย็น ปาระเบิดก่อนเลย เรียบร้อยสวย คิวที่6มาว่ะ เดี๋ยวมีตัวลงด้วยด้านหน้า เดี๋ยวพี่ไป Groza-X โอ้โหได้ปืนโหดซะด้วยเกมนี้ Groza-X เลยนะ เมื่อกี้ผมเห็นมีคนลงด้วยนะ เมืองนี้เลย บีมา เจอละ หนีว่ะไม่เล่นด้วยว่ะเฮ้ย
วางประตูวาร์ปแล้ว
โดน เรียบร้อยสวย
Rampage.
คิวที่7มาว่ะ เรียบร้อยเก็บไป2ดิ
Killing spree.
มีอีกว่ะ มาดิ3ตัวก็ไม่รอดบอกเลย
Killing spree.
พี่สอยหมด
Killing spree.
นี่10คิวแล้วนะ ตอนนี้ คิวขึ้นมาโคตรไวเลย
ขอบคุณนะ
โอ้โห Groza-X โคตรแรงอ่ะ โดนดอกละ30เลยว่ะ โอ้ย
Hitless mission accepted.
ใจเย็นแล้วสโคป4ไม่มีด้วยนะ
พบศัตรูแล้ว
ไม่น่าจะ สอยผมนะ เหลือ19คนสุดท้าย ท้ายสุด สวย สับก่อนเลย
Spree.
โหใจเย็น มีตัวแจมอีกวะ มาดิ มาดิ
Killing spree.
เจ็บไปดิ เจ็บดิ 2เลยนะไม่ใช่1 14คน เก็บไป13คิว เวอร์เกมนี้เวอร์จัด เกมนี้โคตรแบกทีมเลยนะ เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนดีกว่า เพื่อนตาย2ละ เหรียญก็มีอยู่
Killing spree! Killing spree! Team Wipeout.
เรียบร้อยเก็บหมด4คิวตึงๆ เอ้ยไม่ใช่4 3คิวตึงๆ โหดเกิน สวย แล้ววงไปอยู่ด้านบนด้วย มาดิ
Killing spree!
ใจเย็น มันน่าจะไปดักด้านบนนะ นั่นไง มาดิ สวย ได้อีกหนึ่ง โดนรุมว่ะตอนนี้ ผมทางตันจัด วงก็เข้าไม่ได้ โดนดัก3ตัวอีก สวยเก็บไป2 โอ้โห นึกว่าไม่อยู่แล้วเฮ้ย ก็ได้ที่3มานะบวก44 18คิวนะครับผม มาอยู่ไหน โอ้โห สวย มีอีกวะ
Double kill.
เรียบร้อยเก็บ3เก็บ3คนเดียวโหดเกิน โอ้โหสุดยอดพี่ เบอร์1รอพี่แป๊บ อุ๊ยนั่นน่ะ ไปไหน
ของอยู่นี่
เรียบร้อยสวย
Kill.
ผู้สาว ว่าไงจ๊ะ โดนไปดิ ถ้าเอ๋ เกือบ
Unstoppable.
ดีนะที่ผมไม่โดนเปิดก่อน อุ้ยมีระเบิด สวย
Wipeout.
โอ้โห ผมน่าจะตั้งไอวอล2อันเลยนะ ไม่ได้ไม่พลาดเลยว่ะ ลงไหนได้บ้างนี่ถามจริง โอ้โห ใจเย็น โอ้โห เพื่อน ยังไม่ไปอีกเหรอ เรียบร้อยหมดตี้ บวก24นะเกมนี้ ก็7คิวก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง 5,000 ซับด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ